หลังจากใช้นวัตกรรมวัฒนชีวามา แปด อาทิตย์นะคะดิฉันสาวขึ้น แปด ปีเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยระดับความดันโลหิต แล้วก็ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นค่ะ อาจารย์นิตยาโรจนนิรันดร์จิตค่ะ สอนนักศึกษาพยาบาลอยู่ค่ะ คือแต่ละปีเนี่ยสุขภาพมันต้องเสื่อมลงถอยลงเรื่อยๆอยู่แล้วตามอายุนะคะ แต่เราก็ต้องการโอเคในในสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องการเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จริงๆเงินทองทุกคนก็ต้องการนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ที่สำคัญสุดท้ายที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเรื่องอยากได้สุขภาพที่ดี อยากมีชีวิตที่แข็งแรงอยู่ตลอดอะจนบั้นปลายชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็อยากจะให้นอนหลับสบายตื่นมาแล้วสดชื่นแล้วก็กระฉับกระเฉงที่มีแรงที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ตลอดทั้งวัน แต่ละคนก็จะแสวงหานะคะว่าอาหารเสริมหรือว่าอาหารต่างๆที่ทำให้สุขภาพดีทำให้แข็งแรงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะมั่นใจขึ้นว่าถ้ามีมีงานวิจัยรองรับมีอะไรเงี้ยเราก็จะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ ก็มันก็จะเป็นมีสองด้านนะคะ มีทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายสุขภาพเราก็จะรู้เลยเราก็จะเออเหนื่อยน้อยลงเออเหมือนแข็งแรงขึ้นนะออกกำลังกายได้นานขึ้น แล้วก็ เหมือนอารมณ์เราก็จะดีขึ้นแล้วก็นอนหลับง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเอ๊ะทำไมแค่พืชผักผลไม้ธรรมดาเนี่ยมันจะส่งผล ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ยค่ะพอเราลองแล้วพอดีเรามีผล ทางวิทยาศาสตร์ยืนยันก็เลยถึงมั่นใจขึ้น
ของอาจารย์นิตยาก็การเปลี่ยนแปลงของค่าเทโลเมียร์ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ base pair อ่อนวัยไปประมาณสัก แปด ปี การเปลี่ยนแปลงในแง่ของพฤติกรรมประจำวันอาจจะเห็นชัดมากขึ้น ให้ความรู้สึกว่าสามารถออกกำลังกายได้นานขึ้น มีสมาธิมากขึ้นในการนั่งอ่าน paper อ่านหนังสือได้ยาวนานขึ้นเป็นชั่วโมงได้โดยที่ไม่ไม่รู้สึกเพลีย
เออถึงแม้ตัวเลขมันจะไปเยอะแล้ว แต่เราก็ยังรู้สึกเอ๊ะเรายัง active อยู่นะ ยังแข็งแรงอยู่นะอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเนี่ยจะเป็นคนออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันนะคะ จะวิ่งตอนเช้าอะค่ะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ บางครั้งก็หนึ่งชั่วโมง ก็จะได้ระยะทางประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตรอะค่ะ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นคนเดียวในรุ่นหรือเปล่าที่ยังสามารถวิ่งได้แทบทุกวัน คนอื่นคงทำไม่ได้แบบนี้นะ เหมือนเราอาจจะมีพลังมากกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ดูจากที่ร่างกายเราเนี่ยมันไม่ป่วยไม่ไม่ไม่เจ็บไม่ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเออก็อาจจะมาจากภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นนะ การที่เราจะมีสุขภาพแข็งแรงไม่ใช่ว่าเราจะไปทานอาหารเสริมอย่างเดียวนะคะเราจะต้องมีวิถีชีวิตอะซึ่งมันส่งเสริมสุขภาพด้วยค่ะอย่างเช่นการรับประทานอาหารการออกกำลังกายการพักผ่อนนอนหลับมันก็ต้องร่วมกันด้วยพฤติกรรมต่างๆเนี่ยค่ะมันก็สามารถเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ค่ะ
ตัวเทโลเมียร์เนี้ยจะเป็นตัวที่บ่งบอก สุขภาพเราได้ในอนาคตด้วย รวมทั้งถ้าเราแก้ไขการสั้นลงของเทโลเมียร์ให้ ช้าลง หรือขณะเดียวกันถ้าเรามาสามารถทำให้มีความยาวเพิ่มขึ้นได้ ในเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ร่างกายเราก็จะสู่ขบวนการแก่ช้าลง โอกาสที่เราจะเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังทั้งหลายพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยก็จะลดน้อยลงด้วย